แล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมมาทูนานูนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ map ชิโนบิไลทูนะครับอยู่กับน้องๆใน Discord นะครับทั้ง 3 คนนะครับ รูปภาพ เกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ นี่ครับน้องๆก็ให้ความร่วมมือมากเลยนะครับผมก็เลยจัดกิจกรรมนะครับ 2-2 กันนะครับ ก็คือ อีกฝ่ายใดฝั่งสองฝั่งนะครับฝ่ายละ2คนนะครับมาสู้กันนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็รีบร้อนเกินไปครับเลยเปิดให้อ่อนให้คู่ต่อสู้ไปนะครับ ชนะ 2 ใน 3 นะครับ ชนะ 2 ใน 3 นะครับผม
How careless we got. It's too late now. I remember you and me. How careless we.
ผมก็พยายามเปิดเนตรนะครับ แต่สุดท้ายมันบั๊กครับผมเลยเปิดไม่ได้เปิดนะครับผมก็เลย หาจังหวะครับผม หาจังหวะครับดังนั้นน้องเขาเข้ามาครับผมก็เลยเสกลูกมอนมาตีนะครับ เปิดกันอย่างเมามันครับจังหวะนั้น ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับ ผมก็พยายามจะสู้สู้สู้เพื่อชนะน้องเขานะครับ อุ้ยอุ้ยจนสุดท้ายนะครับค้างแล้วครับผมได้ค้างแล้ว
Late nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no
ตอนนี้ผมไม่ได้ค้างนะครับผมเลยกดอะไรไม่ได้ครับ ผมก็เลย รอแป๊บหนึ่งครับผม
We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious.
ครับ พอรอเสร็จแล้วก็มาสู้กันต่อนะครับ
All night, asleep by your side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our Was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old.
มาครับผมก็มาสู้กับน้องเขาเลยครับ ครับ
Screw what we're told, we can't be controlled.
ครับสู้กันอย่างเมามันครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับไม่ได้แบบว่าเราให้เลือดเต็มหรือว่าอะไรนะครับต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ พยายามใช้ skill สู้กันครับ
It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be.
ผมก็พยายามที่จะกัน ใครคนใดคนหนึ่งเพื่อจะได้
Could be.
ลดแรงปะทะนะครับแต่สุดท้ายครับผมก็ได้บั๊กอีกแล้ว นะครับบั๊กเรียบร้อยครับบั๊กไหลไปเรื่อยครับ
And how careless we could be.
ไหลยาวนะครับเนี่ยครับ
And how careless
เสียดายมากครับผม
we could be.
ก็เลยเสกสองหางมาช่วยนะครับ ต้องกดล่างแยกนิดหน่อยนะครับ
And how careless we could be.
จากนั้นผมได้ใช้ตะกรับแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมเดินได้ผมก็เลยเดินเข้าไปครับ พยายามวิ่งนะครับวิ่งเข้าไปครับ จนสุดท้ายครับน้องผมตายไปแล้วครับ เหลือผมคนเดียวผมก็เลยโดน 2-1 เลยนะครับผมนะ ผมเลย สู้นะครับ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit.
ผมก็ได้ ตายนะครับ
Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the line and moving on to my prime.
สรุปคือ สู้กัน ไม่ไหวนะครับ
Just quit my 9 to 5, I'm rocking,
น้องที่อยู่ในที่ผมเขาเลยก็ขออนุญาตเปลี่ยน
they watching, 'cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
รหัสนะครับผม ผมก็เลยรอน้องเขาครับ
It's time to live my life, it's time to live, not die.
ตัดภาพไป ตอนที่น้องเข้ามาเลยครับ
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
นี่ครับน้องเข้ามาครับ ผมได้เปิดนะครับใส่ให้สุดเลยครับจังหวะนี้
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up.
พอเขาสู้แล้วครับผมก็เลยรีบใช้ skill นะครับ
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it.
โอ้โหเขาก็แบบล่อน้องผมก่อนเลยครับผมก็เลยพยายามกันไว้ครับ แต่เขาหลงมาทางผมผมเลย
Drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it.
ครับ
I'm the fucking king of rock, bitch. Pop it, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no react, no react. Think I'm black off the sack while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. We advance, I'm the man. Got a plan better than most brands. Got
สู้กันอย่างเมามันเลยนะครับ
till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah. Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows.
นะครับผม จัดการไปได้หนึ่งคนนะครับ
How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately.
เรียบร้อยครับ
Everything's inflated, mainly everyone's invaded.
ตอนนี้ผมก็เท่ากับ 1-1นะครับผมนะ ชนะ 1-1แล้วนะครับ
Privacy is naked, man, I really hate it.
มา ครับรอบที่3นะ ครับ
God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my 9 to 5, taking back my fucking life.
นะครับ พร้อมแล้วนะครับมาครับ
I just wanna feel alive. And I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, let's go. I'm gon' get it, yeah. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters.
มาครับ ผมก็พร้อมแล้วครับผมก็เลย
Playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens.
นะครับ
Factions take actions, drafting their captains. It's happening. I'm raising my status, facing the madness.
นะครับเสียงก็เงาครับ
I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses.
ก็เลยใส่กันสุดนะครับ
I'm practicing habits. I don't fucking ask, bitch. I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding, backslid, planning to have it. So I will go capture it, and I'ma stay after it. I'm gon' fucking master it.
ก็ใส่กันยับเลยนะครับผมนะ
They will never last it. Don't be so dramatic. Not my demographic.
ก็เลยแบบว่าตอนนี้ผมได้เข้าแบบว่าเข้าไปแจมกับน้องครับ
Yeah, bitch.
นี่ครับ skill นะครับมาต่อเลยครับ มาต่อจาก ฟันเมื่อกี้ครับ มาต่อนะครับผมก็พยายามที่จะเข้าไปแบบ สู้นะครับจนสุดท้ายนะครับ เกือบตายแล้วครับคนหนึ่ง ผมเลยเสกร่างแย่ครับ เพื่อที่จะกำจัดน้องเขาก่อนครับ นะครับ แล้วผมก็เสกคาถาน้ำมาครับเพราะน้องเขา น่าจะเข้ามาหาผม ผมเสกคาถาน้ำเพื่อขัดน้องเขานะครับ นี่ครับ ขัดน้องเขาได้ครับ แต่ก็เอาผมเกือบตายเหมือนกันครับ ผมก็เลยเรียกร่างแยกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวครับน้องเขาเกือบตายผมเลยเอากระสุนจากปลาไปอีกรอบครับ แต่ก็ไม่ตายครับผมน้องเขาถึกมาก เนี่ยผมเลยดึงอีกคนหนึ่งมาครับ ใช้ skill ใส่ครับใส่ครับ คาถาน้ำเลยครับ ครับอย่างแรกเลย ต่อด้วยกระสุนวงจักรนะครับ สุดท้ายน้องเขาเกือบตายนะครับ ผมเลยใช้ข้ามมือดึงครับแต่ดึงไม่โดนครับ เนี่ยผมก็เลยโดน skill น้องเข้ามารอบนึง นะครับพยายามที่จะ skill ใส่นะครับ นี่ครับ
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away.
สุดท้ายนะครับฝั่งผมก็ได้เป็นผู้ชนะไปนะครับ
I heard you had a couple boyfriends.
เรียบร้อยครับ
Heard they didn't treat you right.
ก็
I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight.
เรียบร้อยครับฝั่งผมเป็นฝั่งผู้ที่ชนะไปนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ มาดู คลิปพี่บ่อยๆนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
Is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling.